เมื่อนี้แม่ย่าสิพาไปเดินห้าง ไว้นะ เฮ้ย อยู่มากกับซีซาหาปี บ้านได้ไปเดินห้าง เดินตากแอร์เดินตากลม แล้วก็ไปหาช้อปปิ้งของแบรนด์นอกแบรนด์เนม บ่ได้ไปเลยจักเทื่อมีแต่ตากแดดตากในหน้าแดงหน้าดำเหมือนเราโอ้ยผิวเสียมันล่ะโอ้ยบ่แล้วกะ เอ้ย ป่าเฮาป่ะเอ้ยแม่ย่าพร้อมแล้วสำหรับการไปเดินห้างแม่ย่า
นี่
ฮะ
เครื่องมือไปเดินห้างของมือนี่
โอ้ โอ้บอดี้การ์ด มันเป็นแนวไหนนี่ฮะ
อ๋อ แบบนี้ก็ เดินห้างน้ำคูนี่แหละครับวันนี้
เดินห้างนำคูโอ้ my god ดาวรับไม่ได้อะค่ะ
ดักแรชครับ
ฮะดักแรช
ครับ
โอ้ my god เอออืม
เอาเอาไป
มันเฮ็ดจังไหนนี่เฮ็ดจังไหนนี่
เดี๋ยวคืนนี้มันต้องเดี๋ยวคืนนี้พี่ไปหาหนูนะ
อุ้ยเดี๋ยวคืนนี้พี่จะไปหาหนูอุ้ยอุ้ยอุ้ย นึกว่าไปอันนั้นแม่นึกว่าไปห้างไปตากแอร์แบบไปซื้อของแบรนด์เนมไปช้อปปิ้งมันว่าแมนบ่
บ่แล้ว
โอ้ย
เอ้ยไปหาหนูไม่เกี่ยวกับเราเอ้ย
โอ้ยห้างหนูไปกินกับเรา
เออ
ก็ไปท่องไงท่องหน้าตัวไปห่างหนูแม่ผู้ใดสิไปห่างใหญ่ๆได้เมืองอย่างสั้น
เออเออ
ธรรมชาติก็ต้องอยู่จั่งซี้แหละไปหาอยู่หากินน้ำทงน้ำทานี่ล่ะ
เออมาโมทีเดียว
นี่แหละคือการห่างห่างหนู ไปไปห่าง
อุ้ยอุ้ยเอาเอากระสันไปไปไป
ไปหาหนูครับผม
เอาไม่ยไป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  เอาบอดี้การ์ดวิธีห่างหนูห่างจังไหนนี่
ครับ ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมสิสอนครับบ้านเฮาก็จำบ้านเฮาเลยครับ
มันเจ้าเมาข้างบ่นี่
ผมบ่ได้ว่าเพลง
พวกกันนอนตอนไหนหกโมงบ่
ผมบ่ได้มางานศพเฮียน
เว้ยพวกก็ตื่นบ่ายนี่เฮ้ยแนวไหนนี่
นี่ช่วย ช่วยไอ้ นี่
เอาห่างจังไหนบอกวิธีสอนข่อยนะ
ครับ
ขั้นแรกครับ ทำลวดออกมาครับนี่
ดึงลวดออกมา
แล้วก็หูดค่อยๆหูดออกมาครับ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆหวดออกมาโอ้
ให้มันกลม
เฮ็ดให้มันกลมๆ
มุน
ๆนี่ครับ
เออพ่อของข้อบ่
ใช่ครับ
เออแล้วไงต่อ
ไม่ใหญ่เกินไปไม่น้อยเกินไปครับ
เออบ่ใหญ่เกินไปบ่น้อยเกินไปพี่น้อง
ปั๊บ
ไปจังไดต่อบัดนี้
จะได้มาประมาณนี้
สิได้มาประมาณนี้
ประมาณนี้
แล้วคือเฮาแลนน้ำหนูบ่แลนน้ำหนูจังซี่บ่
บ่
บ่ได้
ไม่ได้ครับนี่ครับ
ฮะเฮ็ดจังได
ต้องหาหอยมันหากินครับ
เราต้องไปหาเอาหอยมาครับ
หอยมันจะเดินหา
มี หอยมีนมคู
ไปพาไปหาห้อยมันวันนี้เฮาสิไปเสียบไปไส
มันหากินทุกคืนครับ
เสียบ
ครับเพราะว่า
นี่ครับข้างคู
ไปเสียบไปไสพี่น้องเสียบไปไส
ข้างคูแบบนี้นะครับนี่
ข้างครูครับ
เสียบไปข้างคู่นี่คู่คันแท่นานบ่
นี่ครับ หาหอยมันครับเอ๋
หาหอยมันครับ
วิธีหาห้อยหาห้อยจังได
มันจะ
หาหอย
มันจะเป็นพวกที่หนูมันจะเป็นจำเป็นพวกที่มันหากินหอยในหอยนั้นทุกวันครับพี่ผมเห็นแล้วก็
อยู่ทางอย่างนี้ครับนี่
ก็สักเลยฮะ
โอ้นี่บ่ทางย่างหนูเออก็เสียบลงเลยบ่
ทาง มันก็เสียบ
พี่พี่อย่าไปเหยียบหอยมันนะฮะผมการที่หนูมันได้กลิ่นมันประสาทสัมผัสไว้ครับ
นี่ครับ
เป็นยังไงไปห่างหนูได้จักโตบ่ล่ะหนูนั่นได้บ่
ไอตัวนึงครับ
อีอีดาวรับไม่ได้อ่ะบริการดาวรับไม่ได้อ่ะโอ้ย
ของเสียบด้วยครับนี่
โอ้ยโอ้ย
ของแซ่บของแซ่บบันหน้าเด้จ้า
โอ้ย
ไอเราดมมันกันเลยครับหอมหอมหนูครับนี่
โอ้ย เออลองดมเบิ้งอ่ะโอ้ย
ごめんあそばせ。
อี อี อีอีดาวรับไม่ได้อ่ะดาวรับไม่ได้แล้ว
นี่ พี่ชายผมมักหนูครับลองเสียบครับ
ไปเอาไปปิ้งมาไว้ให้กินเด้อสิไปนึ่งข้าวไว้ทาเด้อ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยบอดี้การ์ดหนูนั่นมันมันตายไปอ่ะมันตายไปพ่อสิปั๊มหัวใจได้บ่
บ่ บ่รู้ครับตรงไหนอันพี่ชายผมดมพิสูจน์บ้างครับมันไต่ไป
เอาดมเบิ้งโอ้ย เอ้ยตายไป เอ้ยอุ้ยหรือว่าเขาสิปั๊มหัวใจมัน
เดี๋ยว อาจจะชีวิตอาท่านครับ
ลองปั๊มสิอาปั๊ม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 อย่ามองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อย่ามุ่งอย่ามุ่งอย่ามุ่ง อย่ามุ่ง อย่าดมอย่าดม
อย่าดมโอ้ยเป็นไงตายไปตายไป
เออ
ตายไปตายไปตายไปบอดี้การ์ดตายไปเนี่ย
ไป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 
ไปปอดดูด
ไปไป
เป็นไงเป็นไงซอยได้บ่ซอยได้บ่หายใจไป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 
ไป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  ไปไป
หายใจไปนี่หายใจไปฟื้นไปนี่บอดี้การ์ดแล้วฟื้นบ่
ไปไปไป
ฟื้นบ่ฟื้นบ่เนี่ยไปแล้วไปแล้ว
ตามเจ็บครับ ไปแล้วครับ
โอ้ หนูตายหนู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 ตาย
รับตายเลยไหล
เขาขาสัตว์ป่ะนี่บ่ได้เด้ศีลข้อหาศีลศีลข้อใดหนึ่งสองสามสี่ห้าศีลข้อใดนี่ศีลข้อใดศีลข้อใดศีลข้อใดขาสัตว์
ผม
บ่มีครับบ่มีลงขนปิ่งครับ
ผมมีผมนับถือ ผมนับถือ
โลกคนปิ้งบ่มีในศีลข้อหาถ้าข้าสันเอาไปฟังได้บ่ขอได้ตนศาสตร์เล่าไปไปเร็วเอาเราไปฟัง
หนูนี่เป็นเป็นนี่นะครับเป็นพยานพานาของพระพิฆเนศไว้นะครับเนี่ย
โอ้ยอย่าฆ่าหนูนะปั๊มมาไปอย่าฆ่าหนูโอ้ยสงสารหนูเออ
ไปไปไป